จากความเป็นธุรกิจครอบครัวแล้วกันหลายคนติดตามรายการเราอยู่ก็จะเป็นต้องไปช่วย transform ธุรกิจครอบครัวแล้วบางทีมันก็จะมีความเหนื่อยอะไรหลายๆอย่างนะครับอาจจะอยากให้คุณแมนเล่าอาจจะในมุมของการทำธุรกิจครอบครัวก่อนเราเป็นเด็กๆอ่ะบางทีเรามีความคิดที่อาจจะล้ำแซงคุณพ่อคุณแม่เราไปแล้วเอ้ยเราคิดว่าเทคโนโลยีนี้มันดีจริงๆช่วยได้เขาอาจจะยังไม่เห็นหรือเขาอาจจะยังไม่คิดแบบเราเราคุยกับคนในครอบครัวของเรายังไงครับ
เป็นโจทย์ยากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็
<laughs>
เรียกว่ายากแต่ไม่ยากเกินไปแล้วกันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เหมือนกันเช่นเคยนะครับในการที่เขาให้ความสำคัญกับอะไร
ครับ อือฮึ ครับ
เขาเกิดมายุคสมัยไหน เขามองอะไรเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่นให้เห็นภาพนะครับ ก็ผู้ใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญกับเวลาการทำงานเป็นต้น
อือฮึ
มีตัวชี้วัดหลักก็คือทำงานเข้ากี่โมงเสร็จกี่โมง ใครทำ
<laughs>
OT เลิกดึกแปลว่าขยัน
อา
แต่เราอาจจะมองว่าคนทำงานอยู่ดึกเนี่ยเขาอาจจะทำงานช้าหรือเปล่าประสิทธิภาพต่ำหรือเปล่าไม่ได้ขยันหรือเปล่า
อา <chuckles> ครับ
แต่ว่าคนทำงานกลับบ้านตรงเวลาเนี่ยคือคนทำงานประสิทธิภาพดีหรือเปล่าแต่ผู้ใหญ่เขาจะบอกว่าคนตรงเวลากลับบ้านตรงเวลาเนี่ยแปลว่าไม่ขยันแหละเหมือนเป็นจุดที่ให้ความสำคัญอะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
มองคนละมุม
อือฮึ
เราก็เข้าใจเขาแล้วเราก็ต้องหาจุดที่ convince ว่าเฮ้ยคนทำงานอยู่ดึกอะเราก็พิสูจน์เลยว่าไอ้คนทำงานอยู่ดึกและขยันก็มีไอ้คนทำงานอยู่ดึกแบบทำงานไม่เก่งก็มี แต่ว่าทำยังไงให้เห็นจริง ก็กลับมาเรื่องเดิมก็คือเรื่อง Data พี่ครับถึงสุดท้ายก็คือเรื่องข้อมูล
ครับ
มันคือ fact มันไม่ใช่อารมณ์ มันไม่ใช่ subjective เราก็ต้องเอาพวกนี้ออกมานำเสนอให้เขาเห็นว่า test sample ก็ได้ให้เขาเห็นว่าลองวัดง่ายๆว่างานนี้เขาทำได้
อา
10 งาน คนนี้ทำได้กี่งาน เราก็เห็นแล้วว่าเป็นยังไง แล้วก็ให้เขาดู หรือทำยอดขายได้เท่าไหร่ คนนี้ทำยอดขายเซลล์อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ต้องให้เห็นตัวเลข
ดี
พอเห็นตัวเลขก็
ชอบมากครับ
convince ได้ convince ได้ก็มากับการสมมุติตอนแรกเก็บข้อมูลโดยแบบ
อือฮึ
manual ใช่ไหมครับ
ครับ <chuckles>
ก็ convince ได้ว่าขอระบบแล้วกัน เพราะว่ามันเก็บไม่ไหว
อา
แต่อยากเก็บทุกคนแล้วนะ
อา โอเค
อย่างเงี้ยครับจั่วให้เห็นปัญหา
อือฮึ
อ้าวแล้วเรามีทางแก้ไหมมีครับ แต่ว่าเราขอเงินลงทุนประมาณนี้ครับ
<chuckles> ขอเงินขอเงิน
เพราะว่าเก็บ manual ไม่ไหวแล้วครับ แต่ว่าเราต้องเก็บ manual ให้เขาเห็นก่อนสมมุตินะครับให้เห็นภาพจริง
อือฮึ ดีชอบมากเลยครับ
ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ก็ผมชอบที่แมนเปิดมาว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่เรื่องของมุมมองแล้วก็ value เนาะคนเกิดสมัยหนึ่งคือต้องบอกว่าในอดีตมันไม่ได้มีเครื่องทุ่นแรงอะไรเยอะการที่คนลงเวลากับมันยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำงานนานเท่าไหร่มันแทบจะเป็นเรียกว่าผลโดยตรงกับ output ที่ออกมาแต่สมัยนี้มันเริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือมันเริ่มทำงานฉลาดกับคนทำงานไม่ฉลาดมันสามารถมี
ใช่
output ที่แตกต่างกันมากๆได้เนาะเราก็คุยด้วยอะไรที่มันวัดผลได้ชัดๆนะครับเราก็บอกงั้นก็เอา Data มาดูเนาะแต่ Data เริ่มต้นมันก็ยังเก็บไม่ได้ก็เก็บ manual ก่อนพอเก็บ manual เสร็จทีนี้กลายเป็นนอกจากจะ convince เรื่องเดิมที่เถียงกันได้แล้วเขาก็เห็นว่าเก็บไอ้อย่างนี้มันก็ดีนะเราก็จะขอเงินไปทำระบบทำอะไรต่อมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ
ใช่แล้วก็ส่วนอีกสำคัญก็คือทำในส่วนที่ยังไม่มีใครทำ เช่นพวก Digital Transformation เนี่ยส่วนใหญ่ๆก็คือเป็นส่วนที่ยังไม่เคยมีใครทำ Room to improve มันเยอะกว่าทำจะ
ครับ
success ขนาดไหนมันก็ยังไงก็สำเร็จเพราะว่ามันแค่ดีขึ้น
เกิด success ยังไงก็บวก <laughs> ครับมันไม่ใช่แค่เราขอทำเพราะเราอยากทำ
5% ก็ถือว่าดีขึ้นถูกไหมครับ
แต่เราขอทำเพราะเราอยากทำให้ระบบมันดีมีมาตรฐานเราจะได้พาบริษัทเข้าตลาดได้มันก็เรียกว่าคุยกันด้วยเหตุและผลมากขึ้นเนาะแล้วก็ Data เป็นเครื่องมือที่ดี
ใช่ใช่ แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับ <laughs> เป็น tips and trick แล้วกันเวลาเผื่อจะแชร์น้องๆแชร์พี่ๆทุกคนที่ทำที่บ้านนะครับ
ครับมาเลยครับผมว่ามีคนอยากรู้ทริคเยอะ
ก็ท่าที่ปรึกษาแล้วกัน เราเรียกว่าคุย3ฝ่ายแล้วกันนะครับ การคุย3ฝ่ายก็คือพ่อแม่หรือเรา
เราแล้วก็มีคนกลาง
นะครับ แล้วมีที่ปรึกษาเป็นคนกลางเนี่ยเป็นท่าที่ค่อนข้างได้ผล การที่เรามีที่ปรึกษาเนี่ยมีบุคคลที่3เข้ามาในวงสนทนา ผมพูดง่ายๆคือความเกรงใจครับ การเกรงใจที่จะฟังมีความอดทนมากขึ้นในการฟัง
แล้วพอมันเริ่มได้ยินเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็น concept ที่ดีที่โอเคแล้วพอเริ่มปรับจูนกันนิดนึงก็มันก็ไปต่อได้
ใช่ใช่ แล้วเราพอเราเห็นว่าแก่นมันคืออะไร เราก็ต้องเตรียมข้อมูลเตรียม presentation ที่ดี ไม่ต้องสวยงามแต่ดูเข้าใจดูง่ายอย่างเงี้ยครับพอเข้าใจง่ายเขาอ๋อเหรอเรื่องนี้เหรออ๋อเข้าใจแล้ว
ดูง่าย
แต่ตอนแรกมันคุยกันไม่ได้เพราะมันยังไม่เห็น
เรายังเคารพกันละกันเนาะฝั่งเจนใหม่เราก็มีไอเดียอะไรที่เราอาจจะถูกเพราะเราเห็นโลกใหม่ที่พ่อแม่ไม่เห็นพ่อแม่เขาก็มีประสบการณ์หรือมีมุมที่เขาเห็นและเราไม่เห็นพอมีคนกลางที่ช่วยทำให้ทั้งคู่ฟังกันมากขึ้นจริงๆมันอาจจะยังไม่ได้ต้องทำเป๊ะวิธีคนใดคนหนึ่งแต่มันก็จะมีเรียกว่าจุดตรงกลางแล้วกันที่อย่างน้อยที่สุดเราก็ขับเคลื่อนของไปข้างหน้าได้ในวิธีที่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังพอใจอยู่แล้วมันก็จบวินวินแล้วก็
ใช่
องค์กรเคลื่อนที่ไป